เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะไปลองนี่ เอ็ม จี สี่ นะครับ เอ็ม จี สี่ หรือ เอ็ม จี โฟร์ ครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ทีเนี้ย คนที่ไม่เคยใช้รถรุ่นนี้นะครับ ผมจะสาธิตการสตาร์ทก่อนเลย เนี่ยเราขึ้นรถมาปุ๊บนะฮะ เรามีกุญแจ วิธีสตาร์ทรถนะครับ คือไม่มี คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะ เอ็ม จี สี่ เนี่ย ไม่มีปุ่ม Push Start อ่า ทีนี้หลายท่านเพื่อนๆก็งงนี่ฮะ จะสตาร์ทรถยังไงวะ เออ ก็นี่ฮะ พอเราขึ้นรถมาปุ๊บ เราเหยียบเบรกเลยครับ กุญแจอยู่ในมือเรานี่ ดูที่หน้าจอแดชบอร์ด ขนาด เจ็ด นิ้ว อันนี้นะครับ นี่ จะขึ้นคำว่า ready นะฮะ ready ก็หมายถึงว่ารถเนี่ยสตาร์ทพร้อมใช้งานแล้ว นี่คือการสตาร์ทง่ายๆฮะ เรียนอย่างนี้